แบบตีกลองก็เป็นดิ
ตึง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 มันมาแต่บันทึกเต็ม
แต่การตะกี้บ้านข่อยมุ้ยเสียงกลองเนาะได้ยินแต่มาแต่ฟังน้ำขึ้นเต็มฟังได้ยินด้วยตึงตึง
เสียงยัง
เสียง เขาตี ยังแหละมันเป็นเครื่องเสียงนะมันไปตามน้ำ ไปจากอันโค้งเจียมไปอุบลดิ
สี่สามเอียว
ที่ตามมาเนี่ย
อืม
เต็มเต็มเต็มทางเนี่ย
ร้อย
อืม
อ่ะเต็งหกเต็งหามาเต็งต่ำดู
ติ๊กหา
อืม เดี๋ยว กักอีกก่อน กักสามต่ำ
อ่ะ ไป
เนี่ยโซนสี่ห้าหกเนี่ยเด้อ
หกสูง
พาปาก
พาปากแล้ว
อืม ห้าสี่หกห้าห้าสูงหกสูง อยู่พาปาก สี่ เอี่ยวแล้วครับสามมา
หก
เรียบร้อยดิ กิน เต็งห้าเต็งหกไม่มี
อู้ หาสี่กับบ่มี
อันนี้กินไปรถห้าสามหกสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด
อืม
เอากับมันสาม20ใบแล้วดิ ตาม
ตามมันมีอยู่แล้ว10ใบได้ละก็ใส่ไปได้แค่10 ที่เหลือก็ไปตามเอี่ยวได้หรือว่าเจ้าใส่สามหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ต้องตามกดเลยเดี๋ยวบัดห้าเกินไรบัดแบ่งครึ่งออกจะไวเนาะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ถือเลย
12 13 14อันนี้เจ็ดใบ
เอาว่าถ้าใส่ลงต่ำสามอีกครึ่งหนึ่งเราก็ไม่มีเลยล่ะ
ไม่หรอกมันก็ตามเจ็ดอะไรอันนี้เจ็ดใบใจแล้ว
จะได้ใจายละ
เจ็ดแปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก้ายี่สิบอ่ะอันนี้จ่าย10ใบ เก้ายี่สิบจ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 80หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ๊ถ่าสักวันเด้อ
อืม
ถ่าสักวัน
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่รับโทรศัพท์อ่ะ บอกว่านำมาใหายคานมานี่
หก
มานี่อยู่บ่
เขย่าเลย
บ่ได้ถือมานำบ่ บ่ ลืมไปว่าว่าบ่ทันมาว่าจะซื้อมา
ต้องโทษแต่เว้น
บ้าง บ้านน้ำไผถึง
บ่คิดพ้อยามใดก็โทษยามนั้น
เขย่าเลย
อืม
เออเออยังหอดเลย บ่ทันไป ประมาณ3 โมงกว่า เออเออ
บ่โทษแต่เว็ด
ไป
แต่เพิ่นทันได้มาบ่ก็บ่คิดพ้อ
เด็ก บ่ได้ว่าสิมาไว้มายังไว้ว่า โอ้ย
เนี่ยอีกเลย
ฝนก็สิตกเนาะแม่นบ่ฝน
ที่นี่ฝนตกแล้วเพิ่นว่า เก็บไปใส่ก่อน
ฮะ
ไปบ้านบ่
อืม
คุยกับผู้ว่าทางไหนที่นี่ฝนตกแล้วตกเด้อ
ตัวกรมอุตุ
ตุนิยมโทรมาบอกใช่ไหม
กับบอนี่ล่ะฝนฟ้าคะนอง
โอ้ทางไลน์เนี่ยบ่ กรมอุตุ คุยทางไลน์เลยบ่ แน่นอนเด้อ
เสียนใหญ่เนาะ
ตอนนี้บ่ฝนฟ้าคะนองกระจายบ่ซั่นว่ะ
เอาลองมือกันนะ
เออมันก็บอกอีหลีเนาะอันนั้นฝนตกใช่ไหมนะ แต่ว่าอากาศร้อน
อ่ะ
เปิด
อ้าทีโท
เศร้าดอกอุตุแท้เอาเบิ่งเงินก่อน
ข่อยบ่กล้าเอาหรอก เป็นทรงนี่
อาจจะแทงตามบ่แม่นติ
ข่อยมักสี่ข่อยย้านมันพ่วงหาหกมา
เบิดติล่ะ
ไป
เดี๋ยวหาสามข่อยเอาตัวเดียวนี่แหละ อยู่ต่ำสี่ เอาเปิดเลยตานี่
ไปเปิดในห้องน้ำกันเด้อ
อันตราย
อันตรายคือที่
สุดท้ายหนูไปออก
หาแล้ว
ปลอดภัย
วันทูคออีก
หากับสี่แล้วหกมาเรียบร้อ
น่ะ
11
ย
เห็นไหม
ไฮโล
ข่อยถึงสี่
11หามเอ้ยแทง
11
ได้แต่54
เกือบบ่รอดเจ้ามือเห็นหากับสี่ล่ะ หากับสี่แล้ว
เออเกือบบ่รอดอีหลี
ใส่หาสูงเต็มๆเลยบ่ถือแต่หาซื่อๆ
นี่ก็ได้แต่54
15ใบเอง
ใบพุละนิดพุละหน่อยก็เอาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 สองสามสี่สิบห้า
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 สองสามสี่สิบห้าไปหนึ่งสอง
เจ๊ เต็งห้า
เต็งหาบ่นี่
แปดเก้าสิบ11
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ทุกคนใช่ไหม ถ้ายังไม่ทุกคนแล้วจะแจกอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยจะมือกระไดอยู่2,000 หลอดหลอดหลอดอ้ายหกบ่มา
ยังดี
ข่อยนี่ละเสีย2,000
ดี
นั่นเจ๊เนาะ
บ่ว่าแล้วข่อยก็สิได้กำไรอยู่ก็ลง20,000
เออ
ตัวเสียบ่ได้แล้ว
หกบ่มาใครอยู่หกมานี่ตาเดี๋ยวมือจักแสนบ่นั่น
มาอีกบ่ บ่ไปไสดอกนี่มีแต่หาสี่ สามสี่ห้า
โอ้ฝนตกแล้ว
สิไปรับลูกไปบ่ ไก่เด้16นะไปซ้ำนี้พอดีเลย
ฟังเด้อจับมือบัดนี้ขายหก
โอ้ย63
ขายหกเลยนะ โอ้ย63เดี๋ยว63เนี่ยอันตรายวะ6 4 6 5 6สูงเต็งหก เอามาผ่าปาก เอ้ยอันนี้เต็มแล้วเนาะ
ยิงแดง
เอามายิงแดงก็ได้
อืม
ตำสี่กับตำเอียวยังละครึ่งตัวนี้พอ ตำสี่ตำเอียวยังละครึ่งนะ เนี่ยที่มีหกอ่ะเอาไว้เลย6 3 6
แล้วแต่ที่เสียตำเอียวหมดเลยก็ได้มันบ่ฮอดซ้ำนี่แดงเนาะ
บอยิงแดงยังละครึ่ง
เต็งต่ำมันบ่
อ่ะยิงแดงเต็งต่ำ
หกสามเอี่ยว
มาแล้วอันตรายคอยบอกว่าแล้ว เสีย63เลยวะ
เต็งหก
ว่าสิพาปากแล้วเต็มเต็มเลย ไอ้63เท่าไหร่
ห้าใบ
โอ้
หน่อยเลยตำเอียวบ่เอาบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
บอกแล้ว 63 อันตราย
อันตราย
ว่าสิบ่เอา <laughs> ว่าสิเอาแต่6 4 6 5 6สูง
ห้าถึง17
คอยมักสามนะคอยเลิก
27 500 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
27จ่าย 13,000
4 15 16
27จ่าย13,000ก็อีก500ถึงแล้วปะ27แจ็คสันเต็มเต็มเลยค่าปาก <laughs> ว่าสิบ่เอา63ใช่ไหม
ไป
เต็งหกไปเต็งหก
เต็งต่ำ
โอ้มันก็ได้หาเนาะ ตัวนี้ 16
แปดเก้าสิบ
ไปรับมันเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาหนึ่งสองสามสี่อ่ะเนี่ย63ไป
จ้ะ อ่ะมันห้าใบหนึ่งเด้
ห้าใบเอาขึ้นมาให้อีก
เยอะ
6,000
6,000
5 6 7 8 9 20 11 12 13 4 5 6 7 8 9 30 9 10 11 12 13 14 15 26 27 28 29
จ้ามันมาก่อนตัวใด
เอาแถมไป500น้ำไป
ครึ่ง
ทั้งหมดจ่ายเท่าไหร่
60,000
60,000เนาะ โอเครู้เรื่อง โอ้ย ติดธุระ ไปเคลียร์ธุระแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมา
บอกเลยว่าอากาศอึมครึมฝนตกกันยัง มันแสงนีออนผมว่า
โอ้ เอาเสือเขาคนนี้ด้วยอยู่ไหน
มันตกแล้วบ่
ตะกะ เป็นปาก จากว่ามันมาซอยๆไปพันมาให้
ไม่ได้ออกไปทางไหนเจ๊ไปทางบุญหรือไปทางพี่
ไปพูดเลยปากซอย ปากซอยไป โอ้เดี๋ยวจะไปทางไหนบัดที
ก็แล้วแต่จะเดิน
มาตัวไหนก็ลงตัวนั้นละ
ก็ดูยังไม่มืดปานใดเลย
เด็กๆต่ำ 4 5มาใส่ตับเอียว
จำนี่
แค่นั้น
เอาแต่ซองอันนี้เนาะ 4 5 6แล้วเจ๊
เจ๊เล่นอะไรเยอะ
ตายอย่างเดียว
ไหนเห็นบ่
แยะเนี่ย
ไม่มี4 5เลย สีใส่เขา4 3
2 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่าน 3 4 5ออก6 4 3
ไป
บ่ไก่ใครอยู่ข่าวมันเนี่ย
หิวอยู่ตอนนี้หิวหิวตอนนี้
โอ้ อย่าถามเด้อ
อยู่ข้าวกัน
หิวไหม
ดอก
หิวอยู่ตอนนี้หิวหิว แต่ว่ายุคแข็งไฟขึ้นลอยไปได้แค่ของหิวเขา
นี่
มีขนมมาถาดได้ไง
เอามากินอีกกระปิ๊บนึง
โน้
บางก็มาตอนเจ๊หน่อยแถวนี้นะ
จริงๆมันหนาก็นี่เนาะหนาก็นี่มันจะหวานหวานมันเนาะเมื่อก่อนเนาะ
เออ เนี่ยนี่มันวิธีกิน
ของมันแพง
บ่แม่นมันเฮ็ด บ่จะกินหั้นนะ
อืม
ผู้ซื้อก็ไปเตะใส่ของเขาแล้วก็ตักกะทิเขาแตกไปก็เลยเอามาก็เลยเอาสองอันเอาให้กระดาษอันหนึ่ง
อย่าจะเตะปิ๊บไม่ดัง
มา
<laughs>
ไม่ดังเลยแตกเลย
กลัวแต่เขาว่าเลยล่ะเอาอะไรล่ะ
ห้าสี่มานี้อ่ะ ห้าสี่มานี่5 3 2 4
เดี๋ยวหาซ้ำ
6 6 3 2เอาไป
แปดตัว
ไปกูถือโมนี่6 6 3 2ก็11เลยเนาะ6 3เดียว
642ได้แต่เต็งสี่กับ42
โอ้ บ่มีเอี่ยว
เต็งสี่10ใบนะเจ๊นะ
มาก็ไปอ่านเบิ่งอยู่
ว่า632 คือไปลงหกเอี่ยว
สามสอง
จังหวะ อ่ะ
หกใบ
เลขสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป ไปแรง
ฟังบ่ออกเนาะหูหนวกไปเลย
ไอ้เอ๋มันจะอ่านขาด เราว่าเราไปเบิ่งในคลิปเราปะ เราลงไปถึงเราก็เลยไปศึกษาวิธีข่อยเขย่าเราปะ
บ่ แต่ว่าคันเราเขย่าก็พอไหลอยู่ แล้วสิเขาบอกเขาว่าซิกแอลซิกขางซิกคอ
โอ้บทมันจะไม่ถูกให้ดูซิกยังไงก็คือเก่า
ขนาดเขย่าคือเก่ามันยังบอก
แม่น
เออ
นี่ ใส่ห้าสูง
หาสูงอย่างเดียวเลยมั้งโอเค
หาสูงสิ้บต่ำ
โอ เป็นไง
ก็คือมีสาม
ได้ต่ำเอี่ยว
หาสี่ได้อยู่ พอดุอยู่ เดี๋ยวจะจำเดียว
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วเจ็ดสิบใบ
โอเค อันนั้นจ่ายไปให้เขาจับเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่ใบก็30,000ตัวนั้นเนาะ จ่ายไปเลยตัวนี้ตัวนี้ฉันกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
30,000มาดิ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบอ่ะ จังหมื่นอ่ะสองนะบ่
สอง
สาม งงเลย
เก้าสิบเออเดี๋ยวฉันละ2,000เงินไหลเอา
สั่งกันไป
รู้มันก็จะเป็นแบบนี้คืนวันนั้นอีกไหมแล้วคือเราเนี่ย
ฝนตกพี่ก็จะไปกับนี้ <laughs> ไปลงปากทาง
ได้
ทางกระบอกเข้าพอดี ทำขี่ไปหอดใส่ ลงไต่บ่แล้วก็เลี้ยวใส่บ่
ฮะ สิออกไปปากพุ่น
เลี้ยวขวาหุ่น
สิออกไปปากซอย
เออ
สุดพุ่นแล้วก็เลี้ยวกลับมา เข้านี่ เข้าใจไหม
ไปหอดหน้าเซเว่นแม่นบ่
ฮะ
ขี่ออกไปหอดปากซอยนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาบัด
เดี๋ยวขวา
อ๋อเลี้ยวไปเฉย
ออกไปพุ่นปากทางพุ่น
เออ ถ้าฝนตก ฝนบ่ตกกลับไปเหมือนเดิม
อ่ะ ขี่ไปเลยที่สิอย่างยังหอดพุ่น ไปโดดพุ่น แล้วก็
เขาก็ย้อนกลับมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ขี่ไปนี่ปากทางก็เดี๋ยวขวาออกไปเลยตรงไปเลยสุดเอาของเสียแล้วก็ไปพุ่นเลย ออกทางนั้นไปเขาพุ่น
เออ เออก็
อ๋อเหรอก็ไปน้ำรถแล้วซะนะ
ทางเออ
<laughs> ขี่รถเลน
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะวนกลับมาอยู่ด้วยล่ะ
แต่ว่าปัญหาว่าตัวเองอยากไปแน่บ่อยากไปแน่ไปพุ่น
อ๋อ อ๋อก็บ่โทรหาเขาแต่เว้นพุ่นเนาะ
อันเดี๋ยวดิ
เออ คันโทรบ่อื่นมันก็สิโดนในเมืองอีกบัดนี้
ผักเน่าอยู่บ่
มาบ่ใส่ตู้เย็นไว้วะ
เอาหกสูงมาใส่สีต่ำ
แค่นั้น
เต็งเต็งต่ำ
แค่นี้แม่นบ่
ที่ บ่แล้ว เอาทั้งหมดมาแบ่งกันเด้อนี่ใส่2
สี่ นี่นะ
3 4อย่างนี่นี่ ใส่นี่แบ่งกัน
เตรียมเรานี้เนี่ยแม่นบ่
บ่10 10 10เนาะ
อ๋อ
แบ่งกัน
เต็งต่ำ
เออ
โอเค
โอ้ดึงมาจะถอดตัวเอง
เออไปลุ้นผู้เดียว
สิไปได้ตามกันสินะ
เออ
ดึงมาผู้เดียวบ่แม่นเด้
ถูก
โอ้
นานสี่ห้า
ย 5 4 ขายแคนาดา
หกใบถูกแค่นี้แหละ
หาสูงเพิ่นตามหนึ่งเก็บแม่นออก มาเจ๊ เก็บมันออกตามหนึ่งจะมือเสียหลายเลยเนี่ย
อืม
ไม่เก็บไปละ
จักใบ
เอา
หก
หกใบ
ไป
เออรอดรอดรอดเก็บแม่น
เกือบแม่ดิ ไอ้ตัวทำมามันเน่าอยู่หรอมันบ่เน่ามื้ออื่นจะไปเอา
ขี่กันไปได้นะ <laughs> เวลานี่รถติดพอมันอะ
บ่บอกแล้วเรื่องรถติด
เนาะ
ติดโพ
อืม
พุ่นนะไปมันก็โจนคำ จังหอ
บ่ไปดอกเส้นนะ
จะทุบเนาะจะทุบเนาะจังหอดมาเนาะ
บ่ไปดอกเส้นนะ
ออกท่าอีกแต่ก็ไปลงหานี่ก็ได้มาทางนี้
เออ
เออ งงไปพุ่นเนาะเพื่อสุดสายมันก็ติดเท่าใดจัง
เหลือ
ไปติดทหารหาพุ่นอีก
เออ
นู่นละยาว
พอได้ทุ่มหนึ่ง
กี่เขาเรียกเมียบ้านเลยปุ่น อยู่ใส่กระติดอย่านาง ขนาดคอยคีบไป วันนั้นเนาะ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่ม ไม่แดงฝนตก
ข้าแต่คนขับบ่ขี้ขาน
เออพายุพลบ่ใจฮ้อนใจเย็น
ไม่ได้หานะหาย ใจอารมณ์บริหายไป
ได้แท็กซี่แต่เจ๊
ได้ได้สิ
ไง
เสือติ
มันบอกแท็กซี่ก็มากเลยรถติดเนาะได้เงินหลาย
เถื่อ เถื่อหายก็แล้วเขาหัวควรจับเป็นอหย่างเขาจมดีจมไหลคักแน่เลยเขาว่า เอา จมได้เนาะ
จำมาด้วยอยู่ในเงิน
จมค่ะ
ไม่รู้มีเจ๊คนเดียววันเนี้ย
นี่เราคนเดียวนี่เด็กนอกจากเราก็ไม่มีใครอยาก
โอ้สี่ห้าหก
นี่แหละสี่ห้าหกหกห้าเอียวไง
สิบ่มาอีกเทื่อแต่เบิ่ง
บอกแล้ว
โอ้ยเกินไป
มันดังกึบแบบนี้ เดี๋ยวสี่ห้าหกก็
หกสูง10ใบเต็งหก10ใบหกห้าหกใบ
หนึ่งสอง
มันดัง
สาม
สามสี่
แบบนี้
หมื่นสามหมื่นหก
ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป 20,000
หกใบเหรอ
หกใบ
สามสี่ห้า86,000แม่นบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แอน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบิ่งเลย
นี่แหละ
50,000
หนึ่งสองสามสี่
เอาแม่ 30,000
อันนี้แหละ
หกสูง
บ่แล้ว หกหาแล้วฮะ 36,000
หกห้า อ๋อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสูง
หกสูงเหลือเต็งหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอแล้วมั้ง
อ๋อ
พี่นี่ยัง
เอาเลย
พี่ละ
จ้ะ